สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บุกจับถึงเตียง ตำรวจรวบไมค์ขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล ทนายชี้เป็นสิทธิรักษาตัวต่อ บุกจับถึงเตียง ตำรวจจับไมค์ขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล เจ้าตัวปฏิเสธการจับกุม เนื่องจากการจับเริ่มตั้งแต่ที่คุกแล้ว ไม่ใช่เริ่มที่โรงพยาบาล ทนายชี้เป็นสิทธิรักษาตัวต่อจากกรณีศาลอาญายกคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาทั้ง 4 ราย ได้แก่ นายภาณุพงศ์ จาดนอก หรือไมค์ ระยอง นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง นายพริชชิวารักษ์ หรือเพนกวิน และนายปฏิวัติสาหร่ายแย้ม หรือหมอลำแบงค์ ต่อมาตำรวจสน.ประชาชื่น ได้มาอายัดตัวไมค์ รุ้ง และเพนกวิน ไปดำเนินคดีตามหมายจับอื่นต่อ ส่วนหมอลำแบงค์ได้รับการปล่อยตัว ต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวนายภาณุพงศ์ไปยังโรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการเป็นลม ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน1คืน เพราะมีอาการขาดออกซิเจนนั้น ความคืบหน้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Twitter iLoveFX ทวีตข้อความระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.พระนครศรีอยุธยา เข้ามาแสดงตัวจับกุมไมค์ ภานุพงศ์ จาดนอก ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ขณะที่ไมค์ ภานุพงศ์ปฏิเสธการจับกุมเนื่องจากการจับกุมเริ่มตั้งแต่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว ไม่ใช่เริ่มจับกุมที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ตามที่ตำรวจได้แจ้งการจับกุม ทนายความแจ้งว่ากระบวนการหลังจากนี้เมื่อตำรวจแจ้งการจับกุมและสอบคำให้การของไมค์ ภานุพงศ์แล้ว ไมค์ ภานุพงศ์จะสามารถรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลต่อได้ โดยเป็นสิทธิของผู้ต้องหาเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บต้องได้รับการรักษาไมค์ ภานุพงศ์ใช้สิทธิไม่ให้การกับทางตำรวจชุดจับกุมจากสภ.พระนครศรีอยุธยา ล่าสุดไมค์ ภานุพงศ์โพสต์เฟซบุ๊กขณะกำลังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล โดยระบุว่าบาดแผลที่ผมได้รับเทียบไม่ได้กับความเดือดร้อนที่พี่น้องทุกคนต้องทนมาตลอด 6 ปีกับระบอบเผด็จการ ผมปลอดภัยดีและอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิด ขอบคุณทุกคนที่มารับและปกป้องผมครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ